One, two, three, four.
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ตอนนี้คลิปนี้นะครับผมอยู่ในช่องของ Flintzaghi Channel นะครับช่องลูกชายผมเองนะครับใครที่หลงเข้ามา <laughs> ยังไม่ได้กดติดตามช่องลูกชายนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับก็จะปรับปรุงพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็สืบเนื่องจากแพ็ค Liverpool นะครับดูครับผมกดเข้ามาดูนี่ ID ที่ตั้งใจตอนแรกตั้งใจทำให้ลูกชายไว้นะครับผมหมดสัญญากันเพียบเลยฮะ line up Liverpool นะครับใครที่ไม่เข้าพวกเอ่ย <laughs> มีอยู่คนหนึ่งครับผมใครไม่เข้าพวกเอ่ย <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับผมก็เดี๋ยวมาเปิดตามล่าแพ็ค Liverpool กันต่อนะครับผมจริงๆมันจะมีตัวที่แบบยังไม่หมดสัญญาก็มีนะครับแต่ว่าก็ค่อยๆถ่ายเลือดกันไปนะครับแล้วก็มันมีบางตัวที่ผมยังเปิดไม่ได้ใน ID หลัก ID ทั่วๆไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ID ลูกชายนี้นะฮะขอเปิดตามล่าตัว Liverpool นะครับผมตัวที่เป็นตัวใหม่ตัวที่เป็นตัวท็อปนะครับที่เราอยากได้แล้วยังไม่ได้ส่วนตัวผมเองนะเพื่อจะนำมารีวิวให้รับชมกันนะครับผมมาลุ้นกันครับ3ครั้งฮะตัวที่มีค่าพลังสูงที่สุดในแพ็คนี้นะครับก็คือเดียโก้โชต้าครับค่าพลัง max อยู่ที่รวมโบนัสนะครับ99นะครับส่วนตัวใหม่2คนนะครับผมอย่างโดมินิกสโบสไลนะครับแล้วก็แม็กอลิสเตอร์นะครับผมก็ค่าพลัง96 97 กันไปนะครับอ่ะนี่ฮะ3ตัวเป้าหมาย3ตัวเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนกับคลิปที่ผมลงไปในช่อง bomzaghi4 นะครับผมดูซิว่าคลิปนี้ช่องนี้แพ็คนี้ ID นี้จะเป็นยังไงนะครับครั้งแรกมา ครั้งแรกจะจ๋ามาขอโชต้าซูโบสไลแม็กอลิสเตอร์โชต้าซูโบสไลแม็กอลิสเตอร์3ตัวนี้เท่านั้นเติมเต็มให้ผมหน่อยนะครับโชต้าซูโบสไลแม็กอลิสเตอร์เบอร์8แม็กเอ่ยซูโบสไล ซูโบสไลซูโบสไลแล้วแต่จะเรียกนะครับได้มาแล้วอีก1โต โอเค1เป้าหมายของเราตรงล็อกนะครับตอนแรกว่าจะรอให้ลูกให้ฟินเนี่ยเลิกเรียนแล้วกลับมาเปิดเองนะครับแต่ว่ามันเย็นไปเดี๋ยวผมจะไม่ว่างด้วยอะไรด้วยนะครับก็เลยเปิดให้เลยแล้วกันฮะดูดวงผมนะครับแล้วกลับมาเซอร์ไพรส์บอกนะครับไป ขอโชต้าหน่อยครับโชต้ายังไม่ได้เลยโชต้าโซโบสไลได้ไปแล้วแม็กอลิสเตอร์โชต้านะโชต้านะครับ ขอโชต้าหน่อย99ร่างนี้อยากลองอยากเล่นได้ไหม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 โอ้ยอาริสันเบเกอร์ นี่เป็น ID ที่3แล้วนะครับ ID ที่3แล้วที่ผมเปิดแพ็ค Liverpool <laughs> มันเปิดได้แค่3ครั้งนะครับมันเปิดได้จำกัดไงไม่งั้นคงได้เหมาแพ็คไปแล้วนะครับผม ไปอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายครับ หายมารู้แล้วรู้แล้วขึ้นไป ขอโชต้าหน่อยนะครับ ไม่ได้มันให้มันรู้ไปดิ มาให้ผมหน่อยนะครับโจมงโกเมสไม่เอานะ มาถ่ายเลือดถ่ายเลือด โชต้ามาโชต้า19เอเลียดมาอีกแล้วโอ้โห อะไรวันนี้ไอ้หนู โอ้ย อะไรวะ ถ้าเกิดใครที่ดูคลิปที่แล้วมาในช่อง bomzaghi4 จะรู้เลยนะครับว่าทำไม คนนี้มันรักผมเหลือเกิน โอเคครับผมประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มันจะมี ID อีก ID หนึ่งที่ทำ full team Liverpool ไว้ที่อยู่ในเครื่องลูกชายนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะเปิดอีกทีตอนเย็นค่อยว่ากันนะครับ แต่ ID นี้ไม่ได้อีกแล้วฮะ ไม่ได้โชต้าอีกแล้ว แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ